สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนยอีกแล้วนะคะ ที่โปรโมชั่น Ford by เนยค่ะ วันนี้อยู่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีเช่นเคยค่ะ มาพร้อมกับ Everest Sport บวกแพ็กเกจรุ่นยอดฮิตของเราตอนนี้เลยค่ะ ราคาจำหน่ายน้องเขาวันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็ยังมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดด้วย วันนี้จัดชุดแต่งจัดเต็มเลยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าของตัวงานชิ้นงานของวิกเตอร์เลยค่ะ มีไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้ และยังลูกค้ายังเลือก request เป็นม้ามาสแตงค่ะ สีโครเมียมแบบนี้ด้วยลูกค้าเลือกได้ค่ะ ในส่วนของชิ้นงาน part ของงานวิกเตอร์นะคะ ก็ติดตั้งเป็นงานครอบนะคะ เป็น ตัวครอบไปกับกันชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นสีดำ อันนี้เป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีดำเงาด้วยนะ ตัวรถเป็นสีเทาค่ะ มีไฟ ไฟเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของด้านบนก็เป็นไฟหน้าทรง C-clamp นะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงให้ออโต้นั่นเองค่ะ คันนี้ก็ชุดแต่งรอบคันเป็นคิ้วล้อที่เป็นชิ้นงานของงานวิกเตอร์ก็จะเป็นตัวติดกับ คิ้วด้านข้างแบบนี้เป็นงานติดกาว สาม เอ็ม นะคะ ติดอย่างดีเลยเนาะไม่ได้เจาะตัวรถใดๆเลยนะ สีดำเงาแบบนี้ค่ะ เป็น สี ดำเงานะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ วันนี้ลูกค้า request เป็นล้อ ยี่สิบ ค่ะ ล้อ ยี่สิบ เป็นล้อของ A Vampire นะ อันนี้จะเป็นออฟลบขนาดเอ่อ สิบแปด ออฟลบ สิบแปด นะคะ ใส่พร้อมกับยางโตโยต้าค่ะ เป็นยาง อาร์ ที นะ ใส่เป็นซีรีส์ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ดูลงตัวแล้วก็ดูสปอร์ตเนาะสำหรับคันนี้บันไดข้างเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลย อ่าคันนี้ติดฟิล์มให้รอบคันตัวรถสีเดิมเป็นสี grey นะคะ เป็นสีเทานั่นเองค่ะ เป็นเทาดำของจากโรงงานติดกันสาดให้นะ ติดฟิล์มรอบๆคันให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะ แล้วก็ในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนมีราวหลังคาให้นะคะ เอาไว้สำหรับยึดเกาะกับตัว rack หลังคาเพิ่มเติมไว้ขนจักรยานหรือว่าเอาบรรทุกสัมภาระได้ค่ะสำหรับคันนี้ก็ ถังน้ำมันนะคะบรรจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะคะ แล้วก็สามารถต้องเติมน้ำยาแอดบลูด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับด้านท้ายเนี่ยก็ไฟท้ายแบบ signature มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมโลโก้อะคริลิกเรนเจอร์ด้านในแบบนี้ค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ค่ะ มีกล้องรอบคันนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ติดเป็นชิ้นงานของวิกเตอร์ค่ะ แบบนี้เลยพร้อมกับโลโก้สปอร์ตนะคะค่ะขออนุญาตเปิดชมด้านในนิดนึงนะคะ ฝาท้ายเปิดจาก รีโมทก็ได้นะคะ เปิดจากรีโมทก็ได้หรือว่าเปิดจากไฟเปิดจากตัวรถก็ได้เวลาปิดก็ปิดอย่างนี้เนาะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งค่ะ นั่งสบาย สามารถพับเบาะด้านหลังได้นะคะ ห้องโดยสารกว้างเป็นสี two-tone สีดำตัดกับสีเทางาช้างนะ สวยงามค่ะ ดีไซน์ หรูแอร์เย็นๆแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเอเวอเรสต์ของเรานั่นเองค่ะ รุ่นนี้ขายดีมากนะคะ ตอนนี้พี่ๆท่านไหนที่ชมคลิปอยู่นะคะ สนใจก็สามารถสอบถามได้ในรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรก แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วย แล้วก็ยังสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับช่วงล่างในรุ่น Everest คันนี้นะคะ จะเป็นช่วงล่างวัดลิงก์นะคะ มีจุดยึด ห้า จุดเนาะ นุ่มสบายนะคะ เกิดการทรงตัวได้ดีนะสำหรับด้านในรถค่ะ เบาะไฟฟ้าค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะ เป็นเบาะหนังคู่หน้าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีดำแบบนี้ค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะ มีปุ่มสตาร์ทมาให้ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ เปิดควบคุมไฟจากตรงนี้นะ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ช่องแอร์ใหญ่นะคะ สามารถ เป่าพัดลมแอร์ได้ดีเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็มี multifunction มีปุ่มปรับเครื่องเสียง มี cruise control ล็อกความเร็ว มี Adaptive Cruise Control แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยให้รถอยู่ในช่องจราจรด้วยนั่นเองค่ะสำหรับจอกลางค่ะ จอกลางจะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน CarPlay Android Auto นะคะ รีบ Android Auto แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนั่นเองค่ะ มี Wireless Charger มาให้ด้วยค่ะ แล้วเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ หก สปีดนะ สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ สำหรับปุ่มก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ จะมีโหมดปุ่มปรับระบบป้องกันการลื่นไถลใช้เวลาแบบฝนตกถนนลื่นหรือว่าใช้กรณีกรณีติดหล่มค่ะ แบบนี้เลย ข้างในก็กว้างสบายกว้างนะคะ นั่งสบายมา ให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เลยนะคะสำหรับเจ้า Everest Sport คันนี้นะคะ สำหรับโปรโมชั่นหรือแคมเปญต่างๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถจัด จัดให้ลูกค้าได้นะคะ โชว์รูมอยู่ฟอร์ดปทุมธานีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรถอย่าลืมโทรหาเนะนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ มีบริการจัดส่งรถให้ และก็ยังมีบริการ รับเทิร์นรถเก่าทุกยี่ห้อให้ราคาสูงด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ